นะผมมาตกแพนะจ่อยคันไหลนะครับ ตอนนี้
เบ็ดไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นให้ดูนะครับ มาหนึ่งคืนกับหนึ่งวันนะครับ แพนะจ่อยคันไหลหนองปลาไหลนะครับ นี่ครับน้าจ่อยนะครับเจ้าของแพใจดีครับบริการดีครับ
ครับสวัสดีครับนะ
เดี๋ยวใครสนใจมาตกนี่ฮะเดี๋ยวดูปลาว่าปลาเข้าไม่เข้านะครับ
ดูปลาหน้าตายครับฝีมือทีมลูกยอเยี่ยมเลย
เดี๋ยวดูปลาเดี๋ยวดูปลากัน
ฝีมือทีมลูกยอ
อ่ะรบกวน เอาขึ้นยังไงอะ ดูนะครับ ดูปลาแพน้าจ่อยนะครับ วันนี้
แน่นอน
ดูครับ
โอ้
นี่นะครับ เห็นว่าครับนะขึ้นเดี๋ยวได้ไปไหวสามคนเลยก็ยก
เดี๋ยวช่วยกันทีครับ ยกปลาหน้าตายขึ้นหน่อยหามเลยเขาอย่างเงี้ย ยิ่งมาสองคนแล้วด้วย
แพน้าจ่อยคันไหลหนองปลาไหลนะครับนะท่านใดสนใจนะฮะ ราคาคุยกันได้ราคาเป็นกันเองนะครับนะ เจ้าของแพใจดีบริการดีนะครับนี่ฮะมาใช้บริการกัน นะครับ เอาขึ้นยังไง โอ้
ทำไม่ได้ต่อบ้างเลย
หาช่องขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะไปถ่ายภาพนิ่งนะครับนะ
ไม่ไหว
นะครับเดี๋ยวผมเครื่องกระยก
เอ้ย
พอได้นะอย่างน้อยก็
โอ้
อย่างก็เลี้ยงไว้
นะครับ
ปลาบ่อเลย
ได้กระจาย เดี๋ยว นี่นะครับนะนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ปลาตะเพียนกลางคืนนะฮะอันนี้ปลากินวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งกันนะครับ